สวีดัสสวัสดีครับ Dawut on tour พามาเที่ยวป่าครับวันนี้ โอ้ อยู่ท่ามกลางป่าเขานะครับ นี่ใช้รถวีโก้ วีโก้แชมป์ 4x4 ครับ วันนี้เรามาเที่ยว ไม่ได้มาหลายสิบปีแล้วครับ สมัยเด็กๆ เราก็มาวิ่งเล่น เล่นน้ำตกอยู่แถวนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวพาไปเดินไปดูน้ำตกตาดผึ้งนะครับ ตกตาดผึ้ง ตาดเจ้ยเนาะ ชาวบ้านเขาเรียกตาดเจ้ย ตาดเจ้ยแล้วก็ตาดกกน่องเนาะ เป็นชื่อเรียกที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ ตาดเจ้ยก็อยู่ชั้นบน ตาดกกน่องจะอยู่ข้างล่างครับ มีแต่ป่า มีแต่ป่าไม้ครับ ตรงนี้เป็นน้ำตกที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดนะครับ เป็นต้นน้ำ ต้นน้ำของแม่น้ำเลย แม่น้ำป่าสักนี่แหละ บ้านเราจะอยู่สูง สูงมากครับ สูงที่สุดนะครับ เป็นต้นน้ำเลย สมัยเด็กๆ หนุ่มๆ วัยรุ่นก็ โอ้โห มาเล่น นี่ครับน้ำ โอ้ย น้ำใสมาก น้ำใสมากครับ น้ำธรรมชาติเนาะ นี่ครับ นี่เป็นน้ำที่มาจากคลองเล็กๆ มันจะไหลรวมกันเนาะ หลายๆ สาย นี่ครับ วันนี้เราจะอยู่ข้างบนเนาะ ข้างล่างเราลงไปไม่ได้หรอก มันชันมาก นู่นครับ ถ้าเราไปถ่ายจากข้างล่างมา โอ้โห จะสวยงามมากๆ เลย นี่นะครับ นะครับ สูงมาก บรรยากาศดีมากๆ เลยครับ นี่เสี่ยงตาย เสี่ยงตายมาถ่าย นี่สูงเลยครับ ข้างล่างเนาะ นี่เลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆ เลย นี่ขาสั่นแล้วครับเนี่ย ถ่ายขนาดนี้ ขาสั่นแล้ว มันลื่นมากนะ ขึ้นไปดีกว่า โอ้โหครับ อันนี้เขาเรียกตาดกกน่องเนาะ ชาวบ้านเขาเรียกตาดกกน่อง ถ้าหน้าฝนน้ำจะเยอะมากนะครับ โอ้โห น้ำจะเยอะมากเลย น้ำตกคู่หมู่บ้านเรานะครับ บ้านผึ้ง อันนี้เขาจะเรียกเป็นอีกตาดหนึ่งนะครับ อันนี้เรียกตาดกกน่องเนาะ ตาดกกน่องครับ เอ้ย อันนี้เขาเรียกตาดเจ้ยเนาะ อันข้างหลังที่สูงๆ เขาเรียกตาดกกน่อง แต่ก็อยู่ติดกัน นี่ครับ เป็นแอ่งตรงนี้ที่อาบน้ำ สมัยเป็นหนุ่มๆ วัยรุ่น สาวๆ ก็จะมานั่ง มาเล่นน้ำตรงนี้กันนะครับ เนี่ย สวยงามมากเลย ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ น้ำจะสวยมาก น้ำจะแรง ตรงนี้หน้าหนาว น้ำก็จะใสๆ ประมาณนี้ สวยงามมากเลยครับ สนใจก็ปักหมุดมาได้เลยครับ ตาดผึ้ง ตาด โอ้ พี่ชายมาแล้วเนี่ย ครับ บรรยากาศดีมากๆ เลย น้ำตก น้ำตกตาดผึ้ง
มันปรับดีๆ แต่งกิ่งมันนี่ดีๆ โอ้ ดีนะ
เป็นที่ฐานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ ตรงนี้ เล่นน้ำบ่ เล่นน้ำบ่ น้ำอ่ะ อันนี้เขาเอิ้นตาดกกน้องหรือตาดผึ้งนะ ตาดหยังเกาะ อันนี้ตาดกกน้องเหรอ อันข้างล่างเขานี่หยัง ตาดหยัง
นี่นะ ตาดอันเดียวกันนะ
บ่ มันมีสองชื่อแม่นบ่ อันนี้ตาดเจย ตาดเจย อันนั้นตาดกกน้อง นี่ครับ เราโตมาจากตรงนี้นะครับ เด็กๆ เราก็มาเล่นน้ำตรงนี้นะ ข้างล่างมันเป็นหาดหว่านแห ปลาจาด ปลาจาด ปลาปกขาวอ่ะ เยอะ บรรยากาศดีครับผม ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ตาดผึ้ง บ้านผึ้ง ตำบลวังยาว อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ